จังหวัดนนทบุรีประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลพร้อมติดตามโครงการในพื้นที่ ที่ห้องติวานนท์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ดร.นฤมล ซู รองประธานกทจ.นนทบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลพร้อมนำคณะกรรมการธรรมาภิบาลลงพื้นที่ติดตามโครงการในพื้นที่เพื่อสอดส่องติดตามความคืบหน้าของโครงการให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดประจำปี 2566 อันประกอบด้วยโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อรองรับการเชื่อมโยงวิถีชุมชน วัฒนธรรมกลุ่มจังหวัดภาคกลางปริมณฑลของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรีจำนวน 1 กิจกรรมได้แก่ การก่อสร้างห้องน้ำบริเวณตลาดน้ำวัดไทรน้อยมหาเจดีย์มุนีภิรมย์หมู่ที่ 1 ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี วงเงินจัดสรร 2,440,000 บาท ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนโครงการก่อสร้างห้องน้ำวัดราชประคองธรรม ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี วงเงินจัดสรร 4,695,600 บาท อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ พร้อมกันนี้คณะกรรมการ ธรรมาภิบาล จังหวัดนนทบุรีได้รวบรวมเป็นข้อมูลศึกษาอุปสรรคปัญหาต่างๆประกอบการจัดทำรายการการปฏิบัติงานของกทจ.นนทบุรีประจำปีงบประมาณส่งให้สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นภาพรวมของกทจ.ทั้งประเทศต่อไป
ด้วยคณะกรรมการกทจ.เนี่ยก็ได้ดูแผนการสอดส่องของทางจังหวัด แล้วพื้นที่อันเนี้ยเราเคยมาดูครั้งหนึ่งแล้วแต่ช่วงนั้นอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานที่แต่วันนี้ได้สร้างเรียบร้อยแล้วก็เห็นว่าการลงพื้นที่ของเรางวดนี้เนี่ยเป็นรูปเป็นร่าง เป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะถือว่าดีเลยแหละมีห้องน้ำของคนพิการด้วยมีชายมีหญิงแล้วก็สะอาดดี จุด แรกที่ลงเนี่ยนะด้วยดูแล้ว ปัญหาของจุดแรกก็คือผู้รับเหมาเนี่ย ยังไม่ได้มีการแอคทีฟอะไรซึ่งเหลือเวลา2 เดือนก็ยังกลัวว่าจะไม่ทันแต่ก็ได้กำชับไปทางท่องเที่ยวแล้วว่าช่วยเร่งกันนิดนึงจะได้ทันเวลาแล้วเวลาเราได้งบมาก็สามารถที่จะเอาไปทำให้ก่อเกิดประโยชน์กับในพื้นที่นั้นๆนะ
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน